โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้ยยังจะคักแต่อาจารย์
เป็นหยังเป็น
เป็นหยังล่ะอาจิ้วเลย อาจารย์
บ้าน
แหศอก
มามาแรงเนาะ
ลุกขึ้นมาอาจารย์ขึ้นมา
ลุกได้บ่ล่ะ
เล่นเล่น
โอ้
เล่นเล่น
แล่น
เล่นไง
เล่นหางเดียว
โอ้แล่นเอาหางตี
ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์
อืม
เล่นสองตัวแม่ลูก
อ๋อเล่น
หนึ่งศูนย์ศูนย์เพิ่นให้
เล่นหางเดียวเบิ่ง
หางตีเอาหัวสักกินเลย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ปูโอ้
ปูพัน
ปูแหปูแหกับยายขันทอง
ผู้ใด
เพิ่นมีหลางปูแหกับยายขันทองผมว่า
เพิ่นเป็นล่าง
ปูใดสิมาเนาะนี่เนาะอาจารย์โอ้
มาแห้งแท้
คือเขาแห้งแท้หึโอ้ขอสามตัวเด้ออาจารย์เด้องวดนี้เสียงกล้ากับห้อง โอ้ย โอ้ยยังจะคักแต่อาจารย์
เป็นหยังเป็น
เป็นหยังล่ะอาจิ้วเลย อาจารย์
บ้าน
แหศอกมามาแรงเนาะ
ลุกขึ้นมาอาจารย์ขึ้นมา
ลุกได้บ่ล่ะ
เล่นเล่น
โอ้
เล่น
แล่น
เล่นไง
เล่นหางเดียว
โอ้แล่นเอาหางตี
ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์
อืม
เล่นสองตัวแม่ลูก
อ๋อเล่น
หนึ่งศูนย์ศูนย์เพิ่นให้
เล่นหางเดียวเบิ่ง
หางตีเอาหัวสักกินเลย หางแล่นบ่ตีบ่หนึ่งนี่
หนึ่งศูนย์
พี่น้องหูเข้ามาแล่นบ่เนาะ
หนึ่งศูนย์
ตะกรวดตะกรวด
ตะกรวด
ตะกรวดเอาหางตี
แล่น
สองแม่อยู่นี่จะตะบงงูสิงไง
อืม
หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์ศูนย์
ตะกรวดเอาหางตีบนไหนถือบนไหนเราบนหนึ่งนี่ถือป้ายข้างเลย
โอ้
มื้อนี้ผู้ใดให้เจ้าพ่อต้นบกบ่
ตัวหมกแล้วสองตัวสองตัวแม่น่ะพระพงษ์สิงไงเด้อจะไปเห็นเขา
เพิ่นให้
หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์
หนึ่ง
ตัวบกแม่
หนึ่งศูนย์ศูนย์
ตะปูเลย
หนึ่งศูนย์ศูนย์
เออแม่นตะปูเลย
แมน
ที่ต้นบก
ผีต้นบกสองตัวเด้เพิ่นให้บ่สองตัว
ศูนย์ศูนย์หลังบน
ศูนย์ข้างบน
เอ หนึ่งศูนย์เหล็กบน
หนึ่งศูนย์ศูนย์บน
หนึ่งศูนย์ศูนย์บนบ่
อืมศูนย์ศูนย์เหล็กล่าง
แม่นเลข
หนึ่งหนึ่งศูนย์เห็นบ่
บน
บน
เหล็กล่าง
ล่างเด้
หนึ่งศูนย์ศูนย์ติ
ศูนย์หนึ่งล่าง
ฮะ
ศูนย์เหล็กล่าง
ศูนย์หนึ่งเลขล่าง ตอนแรกเราว่าหนึ่งศูนย์ศูนย์เด้
หนึ่งศูนย์เหล็กบน
หนึ่ง
หนึ่
หนึ่งศูนย์ศูนย์เลขบน แล้วก็ศูนย์หนึ่งเลขล่าง
ศูนย์ศูนย์เหล็กล่าง
ศูนย์ศูนย์
เอาถ้าศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งล่ะ
อ่ามันก็ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์
ตัดเอาเลยเป็นบ่
มาเลย
ศูนย์เลย
ห่วยคือเหล็กคือขี่หายแต่เนาะ
นี่ลามันสิออกอย่าว่าเด้อ
ฮะ
ห่วยตรงกันสองคนเหรอ
โอ้ผู้ตีบ่อัน
โอ้
เล่น
แล่นตี
เรา
ผีแหลมเด้
สองตัวเลยยืน
ผีแหลมกวกบวกไง
แต่โบมันถึงไงถึงเถอะจะไปเฮเลยเลย
แลน
สองวันหันถือบ่บ่ได้มาหาเด้
ตะมุดเลยถึง
ฮะ
ตะมุดเลยถึง
สมมุติถึงอีกแล้ว
เมื่อตะมุดถึงบ่ให้ก่อนบ่พา
บ่ภาคบอกบ่ซื้อ
ทำไปซื้อบ่พลาด
ว่าหรือตะมุด
เออ
ถึงทุกงวด
ถึงงวด
ทุกงวดเลย
เขาบอกเจ้าตะหนอด
อืมหาคนชิงลูกเบิ่งแล้วคนชิงลูก
หนึ่งศูนย์
เออ
เลยจะบอกเลิกไปจะบอกแกง
ผีต้นผีต้นบกแข็งให้
ไปนอนหาเฮือนหมกปิ้งเยี่ยมเลย
เออผีอ้ำผีอ้ำหลาย
อ้ำอ้ำเฮือนปิ้งอ้
เออ
ำบ่ได้เยี่ยม
มันผีสิงบ่นั่น
บ้านละบ้านร้าง
บ้านล่างบ้านล่าง
ที่เยี่ยม
นี่
ไปลองมึงแล้ว
ต้นบกไงนี่อยู่
ก่อนนอน
หลังนี่
จะเงือแตกลิ้นรถ
ต้นบกไงค่ะ
เงือแตกเลย
เหงื่อแตกเลย
เออ
ผู้ใดไปนอนบ่ได้เลย
ผีอ้ำ
ผีอ้ำผีอ้ำ
อืมมันเป็นต้นบกไงเป็นเฮียน
เอาให้เพิ่นไปถือเนาะ
เก่าเฮียนล่างเนาะ
ถือตัวใดก็บ่ทันน่ะ
หนึ่งตะมูสิงวดเลยก็บอก
บ่คือบ่บอกข่อยนำแน่มันก็ตะมูแต่ตะมูซื้อบ่ล่ะ
ตะมูบอกเจ้าอ่ะบอกเจ้า
มันลูกพี่ข่อยตัว
ฮะ
เพิ่นบ่บอกหมู่เพิ่นอักเอาแหม
สื่อผู้เดียวเหรอ
นี่บอกตะมุนล่ะ
เนาะ
แม่น
ยังแก่เนาะ
แม่น
เอาเข้าใกล้ๆให้เพิ่น
เราบอกแค่ตะมุดแท้บอกข่อยนำแน่
ก็บอกแล้วผมบอกเจ้า
เราซื้อบ่ล่ะถามเราซื้อบ่
บ่
ตื่นจะบ่ตื่น
เอ้า
โซ่ยเพิ่นตัวนี้โซ่ยเพิ่นพี่น้องเบิ่งแน่นี่อะ
นี่แม่นบ่ถือบ่
แม่นบ่นี่
ถือว่าเบิ่งให้ดี
แม่นแม่น
หนึ่งศูนย์เลือพี่น้อง
เออ
จะขอระบบมันแดง
เออ
ศูนย์ศูนย์หนึ่งเด็กราง
อืม
เด้อพี่น้องที่ขอระบบ
พี่น้องทั่วโลกทั้งตัว
ให้ทั่วโลกเลย
เออ
เออให้ทั่วโลกเลย
เลียงก็ออกจะ
ที่ออกว่าเลขจังซี่
ตึกตึก
ฮะ
ถึกถึก
ออก
สองศูนย์เลย
ตั้งดีๆนะเบิ่งดีๆนะ.
นั่นนั่น
เออนั่นเออเอออืมออกออก
ออกบ่ค่ะออกบ่อาจารย์
หนึ่งศูนย์
ออกแท้บ่นี่
ออก
ถ้าบ่ออกให้จังไดนี่มารับประกันบ่งวดนี่รับประกันบ่
ก็มูตื่นทุกวันล่ะ
ฮะ
หนวดน้ำแน่ให้ให้หนวดเบิ่งแน่
หันมาดี
หันดีๆหันดี
หนึ่งศูนย์
อ่าหนึ่งศูนย์ศูนย์เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณครับขอบคุณครับแคปหน้าจอไว้เด้อเลขอาจารย์พันธุ์
หนึ่งศูนย์เลขบุญ
อาจารย์พันธุ์นะคะท่านผู้ชม
ศูนย์ศูนย์ศูนย์เลขล่าง
ศูนย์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 และศูนย์หนึ่ง
ๆผีต้นบก
ที่ต้นบกแม่นได้ไงเด้อ
โอ้
ๆผีต้นบก
ที่ต้นบก
มาบอก
ผีต้นบกนะคะเป็นภูมิเจ้าที่ผีต้นบก
ที่ต้นบก
ผีต้นบก
เงียบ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 นี่ย่างไปใส่ไหวบ่
นี่ไปห่ม
ไปโฮม
อ๋อมันแดดนะข้าวหอมข้าวหอม
นึกว่าบ่ฮู้จักรอดบ่รู้จักหนาวเนาะ
ลูกไหวบ่นี่
ฮอดตัว
ฮ้อนยังอาจารย์พันธุ์
ผีเขาที่ยานที่หยัง
อืม
ฮ้อนบ่
จะได้ได้เลขก็ได้งวดนี้อาจารย์
นี่เลข
ฮะ
หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์ศูนย์
ที่ต้นบกบอก
พี่ต้นบวกบอก
เออ
อืมโอ้เลขขึ้นงามแท้
เล่น เล่นเล่น
ตุบแห้ง
ศูนย์ศูนย์เลขล่าง
เอาตกแห้ง
หนึ่งศูนย์ศูนย์
โอ้
เลขล่างศูนย์ศูนย์
โอ้ออกแท้พี่น้องเอ้ย
เนี่ยตัวหนึ่ง
อ๋อมีงูสิงตัวหนึ่ง
อืม
อืม
ตะปูเลย
ค่ะ
ตะปูบอก
ว่าจังไดก็บางหนึงหันผู้ใดมาซื้อมาเทียมมาบอกเลขก็จ้า
ตรงไง
ฮะ
แล่นหลังโต
ผีแลน
แล่นพอเมียเลยยังคนตัวมุกสันตะโบงูที่เสือตัวใหญ่
เพิ่นมาว่าจังไดเพิ่นเฮ็ดจังได
ยายบอกยายบอกเลยคนน้องยังบ่ได้เป็นบ่อจ
อืม
แล่นใหญ่เพิ่นว่าจังไดเพิ่นเฮ็ดจังไดบางหนึง
ตัวใด
ำเขาตีว่าเป็นมาเขาบอกศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์
ตัวใด
เล่นเที่ยวบ่เห็นมา
อืมโอ้เกี่ยมแดงเลยเกี่ยมแดงเลย
ยังบ่
แดงแดงแดง
ออกออกออกสามตัวทั้งหมดสามตัวบกให้เล่นแต่ว่าสามตัวศูนย์ศูนย์เลยราม
อ่ะโอเค
เอา
แน่นอนเนาะค่ะ อาจารย์พันธุ์